เมื่อช่างทอง หิวกาแฟเอาไงดี สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเกร็ดของช่างทองที่ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ แต่ช่างทองบางคนเนี่ย อาจจะเคยทำเหมือนผม ว่า เวลาหิวกาแฟเนี่ย ความจริงมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ แค่เดินออกไปก็ซื้อได้ แต่ว่ากับช่างทองอ่ะไม่ใช่ เพราะบางทีมันต้องมาล็อกเก๊ะล็อกอะไร ต้องเก็บโต๊ะ อ่า โต๊ะข้างๆเนี่ย มัน เอ่อไว้ใจได้แต่ไม่สมควรไว้ใจ พูดง่ายๆ เอาไงดีล่ะ ทีนี้ อ่า ผมมีวิธีครับ ดูวิธีการของผม ก่อนอื่น เนี่ย สมบัติประจำตัวของผม อ่า ซึ่ง ผม ผมใช้ประจำจนบางคนเนี่ยไปเลียนแบบถึงมาม่า ไม่ใช่กาแฟอย่างเดียว คอยดูครับว่าผมจะทำยังไง และของที่ควรมีกาแฟ อ่า ติดตัวประจำครับ อ่า และน้ำ นี่เลยครับ อ่า เติมน้ำหน่อยพอคลุกคลิก อ่า กาแฟดำนะ ผมกินกาแฟดำ โอเค นี่คืออาวุธลับครับ <laughs> ประจำครับ ประจำ อ่า ช่างบางคนอาจจะ เคยทำเหมือนผม มีไหม เห็นมาหน่อยครับ เนี่ย ประจำเลยครับ อ่า ไม่ถึง ไม่ถึงนาที ให้เดือดหน่อยจะได้เห็นควัน อ่า ความจริงไอ้ แก้วเนี่ยมันจะดำกว่านี้ วันนี้สร้างภาพนี่ขาวแล้วนะครับ อย่าดำมาก นี่เลยครับ กาแฟดำครับ อ่า อุ้ย ร้อนอยู่ นี่ครับ เรียบร้อย อ่า โอเค แค่นี้ก็ได้กาแฟหนึ่งแก้ว สำเร็จ